สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ สูตรของอาจารย์ปัญญาซึ่งเป็นบนนะคะ ทีนี้นะคะ ไปหาจับ 3 ตัวบนเอาได้เลยนะคะ ทุกคน แอดก็ขออนุญาตอาจารย์ทำวินให้ FC อีกรอบนะคะ ลองดู ลองดูรัฐบาลไทยนะคะ ลองทำเป็นวินดูนะคะ ของอาจารย์ อาจารย์ให้ชุดบนชุดล่างนะคะ งวดนี้นะคะ หวยแอดว่าน่าสนใจอยู่นะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ทางช่องผิดพลาดตรงไหนนะคะ ก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ ทุกคนคะ ดูช่วยแอดหน่อยเด้อ เผื่อมีตัวเลขตัวไหนผิดตัวไหนถูกนะคะ รีบแจ้งได้เลย ทักท้วงได้เลยนะคะ ช่องแอดนะคะ เพราะว่า จะได้แก้ไขทันการนะคะ แก้ไขทันการ ไม่ใช่แบบว่า ตาลายค่ะ ตาลาย ก่อนที่จะลงทำไมไม่ตรวจสอบ แอดตรวจสอบค่ะ ตรวจสอบแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เห็นค่ะ ไม่เห็นนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แนวทางอาจารย์ปัญญานะคะ งวดก่อนนี่ถ้าแอดเขียนเป็นวินให้เนาะ เขียนเป็นวินให้ทุกคนจับถูกล่างเลยนะคะ 19 นะคะ ตัวเด่นอาจารย์นะคะ ปังอยู่ได้เข้าทุกงวดเลยนะคะ ตัวเด่นล่างนะคะ แต่ว่ามีงวดนี้นะคะ อาจารย์นะแยกนะคะ อาจารย์แยกบนล่างให้เรามาดูกันนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า FC บอกว่าจะมาแรงแล้ว ว่าซั่น จะดังแล้ว ตัวนั้นก็ดัง ตัวนี้ก็ดังนะคะ เออ ดังหมดแล้วค่ะ ดังหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็สำหรับท่านนะคะ ที่อยากมอบน้ำใจให้อาจารย์ก็ตามนี้เด้อจ้ะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ สตินะคะ จักรยานหลายๆ คันนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ เวลาแนวทางเข้าก็ข้อยบอกเจ้าแล้ว ตรงนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ว่าซั่น เวลาแนวทางหลุดก็เราให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> หยอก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 ค่ะ หยอกค่ะทุกคนนะคะ แอดก็คัดเอาเลือกเอานะคะ มาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ ช่องของแอดนี่ โอ้ ไม่ใช่เซียนนะคะ แต่ว่ามีหลากหลายนะคะ มีหลากหลายสูตร หลากหลายแนวทางนะคะ โดยเฉพาะของเจ้าของช่องนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ จะมีของอาจารย์ปัญญาแล้วก็ของแอดค่ะ แล้วก็ของหลานนะคะ มาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะทวนให้อีกรอบนี้เป็นชุดบนนะคะ ชุดบนอาจารย์ก็ให้มาแล้วเนาะ นี่นะคะ น่าเสียดายนี่แอดทำเป็นวินให้นะคะ นี่เนาะ ไปกันงวดใหม่เลยนะคะ งวดใหม่ล่างก็ให้ดูไปแล้วเนาะ ล่างก็ทวน FC ไปแล้ว เผื่อ FC ไม่เห็นนะคะ FC ไม่เห็น เดี๋ยวเราจะมีโค้งสุดท้าย มีเก็บตกให้นะคะ มีโค้งสุดท้าย มีเก็บตกให้ อันนี้วินนะคะ แอดเพิ่งทำวินให้นะคะ ขออนุญาตอาจารย์เด้อจ้ะ หนูขออนุญาตเด้อค่ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 นะคะ ชุดล่างอย่างเดียวเลยนะคะ เด่นนะคะ 45 นะคะ 45 อาจารย์ฟัน 4 ค่ะ 41 42 48 นะคะ 51 52 58 นะคะ อาจารย์เน้นไปที่ 41 แล้วก็ 48 สวยงามพระราม 8 นะคะ แต่ว่าจะดังแล้วหรือเปล่านะคะ เห็น FC ว่าดังคักละเด้ ว่าซั่นจ้า ว่าซั่น วินนะคะ 45128 นะคะ วินอาจารย์เข้าดีนะคะ วินอาจารย์เข้าดี ถ้าแบบว่า ถ้าทำเป็นวินนะคะ อุ้ย หวยเข้าเกือบทุกงวดเลยค่ะ วินล่างนี่ค่ะ หวยจับตามอง จับตามอง ถ้ามีในนี้บ่ หวยคือบ่มีอันนี้เนาะ อาจารย์คือบ่มี 03 เจ้าแม่ เฮ้ย คือบ่ซนกันเนาะจ้ะ แต่ว่าอาจารย์ปัญญานะคะ ชน 5 แอดนะคะ ชน 5 เม็ดเดียวแอดนะคะ น่าลุ้นอยู่ด้วยค่ะ ชนกันรวย อ้าว นี่แหละค่ะ มาดูกันนะคะ นี่ชุดล่างอาจารย์นะคะ แคปเลยค่ะ วินนะคะ 45128 นะคะ 45128 อาจารย์จะให้น้อยตัวน้อยชุดนะคะ ก็ลองวินเอา ตัวเน้นให้แล้วนะคะ ก็ลองดูค่ะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะ ถ้าขัดก็ค่อยผ่านนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางอาจารย์ปัญญาค่ะ มีชุดบนด้วยนะคะ ชุดล่างอย่างเดียวแคปเลยนะคะ ชุดล่างอย่างเดียวนะคะ ทุกคน เราก็จะลงให้เรื่อยๆนะคะ รัฐบาลไทยบางทีก็อาจจะสอดแทรกลงไปบ้างนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะ รัฐบาลนะคะ FC บอกว่าเบื่อแล้วนะคะ มันล็อกดีหลายแอดว่าซั่น เอา เราก็ไปแค่ตัวสองตัวพอได้ลุ้นนะคะ ทุกคน บ่ต้องไปหลายดอกค่ะ ไปหลายก็จักสิไปตัวใดเนาะ นี่แล้วเอานำอาจารย์นี่ก็งามงามนี่ โอ้ย แอดมีอยู่ได้ห้านี่ มาดูชุดบนอาจารย์นะคะ ชุดบนอาจารย์แอดก็ทำวินให้นะคะ สวยๆเด้ 45 เหมือนกันนะคะ 45 นะคะ ชุดบนนะคะ นี่บนอย่างเดียวเด้อค่ะ นี่บนอย่างเดียวค่ะ นี่นะคะ อาจารย์ให้บนอย่างเดียวเลยนะคะ บนอย่างเดียวให้ไปที่ 45 ตัวเดียวกันเลยนะคะ เด่นนะคะ ให้ไปที่เด่น 45 โอ้ บ่แม่น 45 มาแล้วบ่ แต่ว่าดังคักจ้ะ 47 48 49 นะคะ 57 58 59 ค่ะทุกคน อาจารย์เน้นไปให้ที่ 48 49 นะคะ ชุดบนนะคะ แอดทำวินให้นะคะ 47895 นะคะ 47895 นะคะ มันจะกลับหัวไหมนะคะ ทุกคน มันจะกลับหัวไหมนะคะ ชุดบนนะคะ อาจารย์ไม่ได้ฟันนะคะ ชุดบนอาจารย์ไม่ได้ฟันดิ ยังไม่ได้ฟันนะคะ รอเก็บตกค่ะ รอช่วงชุดฟันนะคะ อาจารย์จะฟันชุดไหนนะคะ บนกับล่างนะคะ ล่างอาจารย์ฟัน 4 แล้วนะคะ ล่างอาจารย์ฟัน 4 หวยสวยงามพระราม 8 อยู่ได้ น้อยตัวน้อยชุดด้วยนะคะ วัดดวงกันไปนะคะ แต่แอดกลัวตีลังกาจังเลยค่ะ หวย 48 บ่ 48 ตะคือบ่เนาะ เนาะ 48 นะคะ งวดก่อนนี่ก็ดัง 58 นะคะ งวดก่อนนี่ 58 ก็ดังมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับพวก 50 อะไรเงี้ยก็ไม่มาเนาะทุกคนเนาะ ไม่มาเลยนะคะ ไม่มาเลยค่ะ เอา งวดนี้ตัวไหนดังว่าซั่น เอฟซีบอกว่า 28 27 ว่าซั่น ฮู้ บ่แม่นเลขอันนั้นบ่คะ เลขมงคลนั่นแม่นบ่คะ ที่เลขที่ดังเนาะ 27 นะคะ 27 เนาะ หวยเดือน 7 เด้ เดือนนี้ก็สิเลขอันนั้นตั๋ว บ่แม่นสิออกอยู่บ่คะ 27 28 นะคะ โอ้ แอดว่าอยู่นะคะ เลขอะไร เลขมงคลตัวนี้ เลขอันวันเกิด พ.ศ. เพิ่นน่ะเนาะ อันเพิ่นอายุเท่าใดเนาะค่ะ เพิ่นอายุเท่าใดล่ะ หรือจะออก 10 นะคะทุกคน มีสิทธิ์ไหม 10 แอดไม่เคยเห็นรัฐบาลไทยออก 10 เลยนะคะ นานแล้วเด้ค่ะ หวยเบิ้ลก็ไม่เห็นนานแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ บนนะคะ อันนี้บนอย่างเดียวแคปเลยนะคะทุกคน ลองเอาไปดูเป็นแนวทางนะคะ ลองเอาไปดูเป็นแนวทางกันนะคะ คือบ่น้อจ้ะ ลองเอาไปเทียบดูนะคะ หวยตัวเด่นอาจารย์อยากสิแม่นอยู่เด้อค่ะ จับ โอ้ย อยากได้ตัวเดียวแบบแคนๆ เนาะ คือสิจึ้งเนาะเฮาเนาะ มาเต็มๆ นะคะ หวยงวดก่อน 19 นี่ไม่มีใครมองเลยนะคะ 19 นะคะ แอดก็มองอยู่ แต่แอดนึกว่าอาจารย์จับ 19 ด้วยนะคะ อุ้ย แอดว่าอาจารย์เข้าเต็มๆ แน่เลยว่าซั่น โอ้ แต่ว่า 10 ก็เจ๋งเลยนะคะ คนไป 1 น้อยมากเลยนะคะ งวดก่อนเนี่ย เพราะว่า 1 มันยังไม่มาเลยนะคะ ปีนี้ใช่ไหมคะ โอ้ มันมาแล้วนี่ มันมากับ 51 เนาะ อ๋อ มันมาช่วงแรกที่มันออก 51 เยอะๆ อะค่ะ เออ เว้าก็เว้าเถาะ 51 หายไปไสล่ะค่ะ นึกว่าทั้งปีมันจะออกอยู่ 51 นะคะ หายไปเลยนะคะทุกคนเนาะ 1 มันหายไปช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับมาอีกแล้วนะคะ 1 นะคะ อ้าว ลองดูเด้อค่ะ 5 ก็สวย 1 ก็สวยนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เขาบอกว่าห้ามโชว์ตัวเลขเยอะค่ะทุกคน โชว์ตัวเลขเยอะนะคะ AI เขาตรวจสอบตรวจจับนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเยอะๆ เด้อ FC จะได้เห็นแนวทางกันนะคะ FC โดนปิดกั้นเยอะเลยนะคะทุกคน FC ไม่เห็นคลิปค่ะ โดนปิดกั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนนะคะ เอาไปพิจารณา เอาไปเป็นข้อมูลกันนะคะ สวัสดีจ้า หมานๆ ปังๆ เด้อจ้า